อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับกล่าวสวัสดีพี่น้องต่างศาสนิกด้วยนะครับผมเดวุฒิสกุลดีครับอายุห้าสิบห้าปีนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับเป็นคนที่ นอนดึกด้วยทางด้านอาชีพของตัวเองนั้นน่ะก็เล่นดนตรียี่สิบปีเต็มที่ไม่เคยนอนกลางคืนเลยผมเนี่ยประสบปัญหาทางด้านสุขภาพนี่แทบทุกโรคเลยไม่ว่าจะเป็นความดันไขมันหัวใจ นะหรือว่าโรคเกาต์นะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งล่าสุดนี่มาสะเก็ดเงินนะครับเป็นมาเป็นสิบสิบปีทางด้านรักษานี่รักษาไหมรักษาครับใช้ยาเคมีจน ตัวเองเนี่ยนะครับได้ถูกเตือนนะครับทางแพทย์เตือนว่า ไตขั้นวิกฤตต่อจากนี้ไป ถ้ามันแย่ลงอีกก็คือล้างไต เพื่อนเนี่ยล้างไตหลายคน แล้วผมเนี่ยไม่อยากจะให้ตัวเองเป็นอย่างนั้นเลยนะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องยากับเคมีเลยรอดมาถึงทุกวันนี้นะส่วนสะเก็ดเงินเมื่อมันก็ขึ้นเป็นแผลหมดเลยทั้งตัวถอดเสื้อโชว์ใครไม่ได้เลย โรคสะเก็ดเงินมันไม่ใช่มาจากเชื้อโรคนะพี่น้องนะทำความเข้าใจนิดนึงมันไม่ใช่โรคติดต่อพี่น้องไม่ต้องไปรังเกียจเขานะครับสามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้กินข้าวร่วมกันเสื้อผ้าใส่ด้วยกันได้ โรคสะเก็ดเงินมันเกิดจากภูมิเพี้ยนของร่างกายนะ ใช้เอนไซม์เจนิฟู้ดมาดูแล ตอนนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผมที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยมันหายไปเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาสามเดือนแต่ในขณะเดียวกันผมแนะนำคนที่เป็นสะเก็ดเงินนะครับถ้าใช้เอนไซม์เจนิฟู้ดห้ามนอนดึก อันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้านอนดึกปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นอีก นะมันจะขึ้นอีกเพราะฉะนั้นพักผ่อนเพียงพอสำคัญมากถ้าผลลัพธ์มันได้กลับมาเนี่ยพี่น้องจะไม่เสียดายตังค์เลยตอนนี้ผมไปเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมยังดีใจถ้าอยากจะตีลังกาสัก เจ็ดแปด รอบเลยขอให้กำลังใจนะครับอย่าท้อถอยนะครับนะพอมีหวังอยู่นะฟังผมให้ดีนะหรือจะโทรมาปรึกษาผมก็ได้กินยังไงให้มันหายให้เร็วนะครับ ผมแนะนำเอนไซม์เจนิฟู้ดเลยนะครับมาช่วยกันรักษาลองดูนะครับเอนไซม์เจนิฟู้ดเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ผมมั่นใจครับ
ครับโรคภูมิแพ้ผิวหนังนะครับเป็นกันเยอะมากในปัจจุบันนี้ที่เรารู้จักกันเยอะมากก็คือโรคของสะเก็ดเงินนะครับสะเก็ดเงินเกิดจากอะไรครับเกิดจากภาวะของภูมิเพี้ยนนะครับภูมิเพี้ยนเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ผมอธิบายง่ายๆอย่างนี้ครับว่าปกติเนี่ยครับตัวเม็ดเลือดขาวของมนุษย์เนี่ยครับเขาจะคอยดักจับกินนะครับสารที่เราคิดว่าเราแพ้ถ้าเกิดว่าภูมิเราปกติครับสารที่แพ้เข้าสู่ร่างกายเนี่ยครับเขาก็จะจับกินตามปกติคนที่เป็นสะเก็ดเงินภูมิต้านทานเนี่ยครับเข้าใจผิดว่าตัวผิวหนังของเราเนี่ยครับเป็นสารที่เขาแพ้หรือเขาต้องกำจัดเขาเลยทำให้ผิวหนังเราเนี่ยเกิดผื่นเกิดโรคขึ้นแต่ถ้าเราสามารถให้สารบางอย่างครับที่ไปกระตุ้นให้กับตัวภูมิต้านทานเหล่านี้กลับมาปกติได้เขาก็จะเริ่มแยกออกว่าตัวผิวหนังนี้คือสารปกติที่ไม่สามารถที่จะกำจัดออกได้ อาการของภูมิแพ้หรือสะเก็ดเงินก็จะค่อยๆดีขึ้น เอนไซม์หรือเอนไซม์บำบัดก็มีบทบาทตรงนี้แหละครับที่ไปกระตุ้นทำให้ภูมิต้านทานเราที่มีความเพี้ยนเนี่ยเริ่มกลับมาทำงานเป็นปกติและที่สำคัญคือไปลดสารที่ทำให้ร่างกายเราแพ้เนี่ยลดลงด้วยสรุปได้ว่าตัวเอนไซม์นะครับไปช่วยในเรื่องของการย่อยสลายสารที่เราแพ้นะครับแล้วก็ไปกระตุ้นตัวเม็ดเลือดขาวหรือสารต้านการแพ้เนี่ยให้ทำงานได้ดีขึ้นมันเลยทำให้ร่างกายของคนที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยดีขึ้นได้ครับ
เอนไซม์บำบัดปลอดภัย มีออ ยอมั่นใจได้ มีคุณหมอแนะนำ ไม่มีสเตียรอยด์และสารเคมีใดๆ ไม่ต้องทานไปตลอดชีวิต ที่สำคัญไม่แพงเลย เพียงวันละ สี่สิบ กว่าบาทเท่านั้น ชีวิตใหม่ไร้สะเก็ดเงินกำลังรอคุณอยู่ โทรเลย ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า สาม สอง ห้า ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า สาม สอง ห้า ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า สาม สอง ห้า